นวันนี้นะจ๊ะวันนี้เรามาทำอะไรทุกคนจะทราบแล้วแต่ ก่อนไปเพนแบบ main ของ Live นี้นะผมเรามาเมาส์มอยกันก่อนนะจ๊ะวันนี้เราพาทุกคนมาบุกห้องซ้อมนะครับผมของ Freenbecky กับงาน The Royal Pin Lantern Night Presented by Dreamy Bubble Milk Tea นะจ๊ะ ส่งสติกเกอร์รูป Freenbecky เข้ามากันเยอะๆได้เลยนะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะ โอเคโอเควันนี้นะครับผมก็เปิดมาด้วย ผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมปะเดี๋ยวเราไปเจอฟรีนแล้วก็เบกกี้กันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับ การซ้อมวันนี้นะจ๊ะพร้อมหรือยังพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วพิมพ์ Freenbecky มา ถ้าพร้อมแล้วฟรีนพิมพ์คำว่า Freenbecky มา คนว่าไงตอนนี้ เมื่อไหร่จะได้เห็น Freenbecky คะอย่างนี้ใช่ไหม อ่ะพร้อมแล้ว1 2 3สวัสดีจ้า อ่ะ
สวัสดีจ้า โอ้ไม่เห็นหน้าตาเลย
เป็นยังไงเป็นยังไง
ไม่
นะครับนะครับ thank you Hello สวัสดีค่ะะ
วันนี้มาทำอะไรกันจ๊ะ
มา
มาซ้อมเต้นกรุบกริบ
ใช่ เพื่องาน The Loyal Pin
ค่ะ
Lantern Night
Presented by อะไร
Dreamy Bubble Milk Tea
เออ เห็นไหมล่ะ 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 งานจะจัดขึ้นวันที่ 13 แล้วอีก
ใช่ค่ะ
2 วันนะ 1 วัน
โอ้อีก
อีกพรุ่งนี้อีก1วันเอง
เออใช่ อีกนิดเดียวค่ะ ก็จะจัดแล้ว
ใช่
ว้าว ก็มีโชว์เยอะมาก ๆ ที่เตรียมไว้ หลาย ๆคนเลยด้วย
เยอะ ไม่ใช่แค่เราอย่างเดียวก็มีเพื่อนๆด้วยในเรื่องนี้แหละในซี่รีส์ก็มาจอยด้วยกันเพลงน่ารักมากแต่ละเพลงที่เราได้ยินก็
Yes ใช่มีพีๆ ใช่ <laughs> ตลกตลกอะ
เป็น เป็นธีมแบบความภาคเหนือความอะไรอย่างเงี้ยทุกคนที่เข้ามาในงานก็จะได้เห็นว่ามันมีกลิ่นอายของความเป็นภาคเหนือ
อืม อ่าใช่
คือ
ยากไหมยากไหม
ยากค่ะ
สำหรับอ่ะสำหรับฟินก่อนยากไหมเพลงนี้
อ่า
สำหรับฟิน เฉยๆฟินชอบอยู่แล้วภาค
อ่า
เออยังมีฟินชอบพูด
เหนือใช่
โอ้โห
สำหรับเบกกี้น่าจะยาก
ทะเลาะกับเพลงเวอร์แบบคำนี้ออกเสียงยังไงอ่ะ
แต่อันนี้คือเลือกเพลงที่ง่ายที่สุดให้แล้ว
ในหมวดหมู่ภาคเหนือ
ใช่ เพราะตอนแรกร้องไม่ได้เลย
อืม
เพลงอะไรก็ไม่รู้
มัน แต่ภาษามันน่ารักนะน่ารัก่มากๆแต่แค่การออกเสียงอะยากยากนิดนึง
ใช ภาษาน่ารัก
ไม่นิดนึงอะเลยอะ
อืม สำหรับพวกเราก็ เป็นเพลงที่น่ารัก แต่ว่าเพลงของทุกคนก็มีหลากหลายหลากหลายเนาะเพราะว่า
อ่า ใช่ ใช่ใช่ใช่
แต่ละคนก็มี character ที่แบบว่า โอ้มีทั้งน่ารักซับซ่าแล้วก็เปรี้ยวซ่ามีเซ็กซี่มีอะไรว่า
ทุกคนก็แบบ
ว่าเหนือหมดเลยใช่ปะ
อะไรนะคะ
เป็นเหนือหมดเลย
เหนือหมดเลย
อ่าใช่
วันนี้เราคุมธีมเป็นภาคเหนือ คือหลังจากที่เราจะดู EP 10
11 เพราะว่า
จบ
EP 11เราก็ไปแพร
ไปแพร่ก็คือ
่
ไปแพร่ใช่ไหม
ใช
เอาจริ่ งๆแค่มาดูด้วยกันอ่ะมันคุ้มมากๆ เพราะว่ามันเป็น EP ที่
อืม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 
เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยได้เลยว่า
ภาพสวยมากภาพสวยมาก
ประเทศไทยมีแบบ มีภาคเหนือที่สวยขนาดนี้
อ๋อทุกคนก็จะตามไปดูได้ แล้วก็ตามรอยพวกเราได้เหมือนกัน เพราะว่าสวยมากจริงๆค่ะ
ใช่เลย แล้วก็มีกิจกรรมบนเวทีด้วย แต่ว่ายังไม่บอกว่าคืออะไร
Yes อ่า
เป็นครั้งแรกที่เราจะได้ทำกัน
อ่า เช่น
ไม่บอก
โอ้ ถ้าอยากรู้นะคะ
ตีลังกาบนเวทีหรือเปล่า
อะไรนะคะ
ตีลังกาบนเวที
เขาบอกว่าเบกกี้ลอยมานี่วันเนี้ย
เฮ้ย
เอ้ยจริงเหรอ
เอ้ย
เฮ้ย
น้องเบกกี้ลอยมาหรือเปล่า
เออ สลิงมาเลย
เออ เออ เห็นไหมล่ะ
ฮ่า
spoil ไม่รู้ นั่นล่ะ
ก็ถ้าอยากมาดูนะคะเบกกี้ลอยแล้วพี่ฟินทำอะไรนะคะ
พี่เป็นอาจจะ
พี่ฟินตีลังกาค่ะ
โอ้โห
พี่ฟินตีลังกานะคะ ก็ซื้อบัตร
ไม่ให้เกียรติหัวเข่าที่มันกรอบแก๊บเลย โอ้โหปวดหลังกับตายอยู่แล้วทุกวันเนี้ย อ่ะ บัตรยังมีอยู่
ใช่บัตรยังมีอยู่นะคะ ทุกคนก็มาซื้อกันได้นะคะ
ที่อะไรไทยทิเก็ต
ใช้ ticket
เท่านั้นด้วย
เท่านั้
เท่านั้น
ออนไลน์เท่านั้น
น
ใช่ราคาเท่าไหร่คะ3,000 กับ1,800 หรอ
3,000กับ 1,800 1,800ถูกแล้วค่ะใช่แต่ถ้าสมมติใครไม่ว่างก็ไม่เป็นไรเรามี live streaming ด้วย
เออโอเค ใช่ ก็ 850
ใช่แต่ว่าถ้าใครอยากได้แบบบัตรที่แพงกว่านี้ก็ให้บอก
อุ้ย
เดี๋ยวเรา up
อุ้ย แค่นี้ก็
นั่งบนเวทีเลยเหรอ
ล้อเล่น
แค่นี้ก็
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ใช่ก็ไว้
ก็จริงๆวันนี้งานจัดที่ไหนน้องเบคเดอะมอลล์อะไร
เดอะมอลล์บางแค
บางแค ใช
ใช่ก็
่
ทุกคนตั้งใจกันมากๆแต่อยากให้ทุกคนได้มาดูด้วยกันค่ะ
หน้างานมันมีอันนี้ด้วยเขาบอกว่ามันมีบูธไข่ที่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะตักไข่เหรอ
ใช่เหมือนงาน
กินเห
เออ
กาชาดงานกาชาด
รอคะ
ตักไข่กินวะสั่น
ไม่ใช่ พาโช
คือตักไข่ออกมาใช่ปะ
เป็นแบบ lucky egg
แล้วเราก็แกะแล้วเราก็เอ้ย
อ๋อ แล้วมันจะบอก fortune ของเราป้าแบบว่าเอ้ยแบบว่า
ใช่ว่าไม่ใช่ฟอร์จูน
ปีหน้าจะแบบ
ไม่ใช่โว้ยฟังให้จบก่อนดิ มันคือเรามีเลขปุ๊บมีเลขปุ๊บสมมติอุ้ยเราจับได้เลข8เราได้
อ่า
bubble milk tea อุ้ย
อ๋อไว้เก่งนะ
เราก็จะได้เราจะได้ชานมไปกินอะไรอย่างเงี้ย
ไว้เก่งนะ
อ่า
เออโอเค
สปอนเซอร์เขารักเราละ
เออ
อืม
ลูกค้ารักเลยเออ
อะไรอย่างนั้นแล้วแต่ละขอ่งก็ไม่เหมือนกันใช่ไหม
ใช ก็มีหลายๆบูธใช่ไหมคะ
แล้วมีของขวัญแบบรางวัลใหญ่มากๆปะ
มีใหญ่มากๆคือ
เช่น
ดู final ฟรีไปเลย
ชินใจอ่ะ
ใช่
อุ้ยก็คือได้
เรา
ticket ฟรี
ไปได้ไหมเราไปเล่นได้ไหม
ไปอยู่ไม่เราไปอยู่แล้วหมายถึงว่าวัน
ได้
final อ่ะเออเราต้องไปอยู่แล้วไม่ต้องจับก็ได้อ๋อเออ
เราไปตักไข่
อ๋ออยากตักไข่ได้
เออไปตักไข่
ได้ไปลองเล่นได้
อ๋อไม่ เหมือนเห็นมีแบบพวกอะไรนะกรอบรูปอะไรอย่างงี้ปะอันนั้นคือรัก
กรอบรูปเป็น final
final เหรอคะ
โอ้ว้าว
กรอบรูปเป็น final
แล้ว book ต่าง
แล้วก็มีของขายด้วยพวกพี่สะสะอะไรอย่างงี้เกี่ยวขายปะ
ๆใช่ merchandise
หมดไปแล้ว
จริงปะ
เฮ้ยจริง
จริง
โหสะสะดังสะสะดัง
ที่เธอเข้ามากอง สูงๆนะคือมีเจ้าของหมดแล้ว
โอ้
โอ้ รวยเลยดิอันนี้บริษัท โอ
ขายไปกี่ตัวคะสะสะ
้ โอ้ยเยอะมากนะข้างล่างอ่ะ
จำออเดอร์ไม่ได้แต่รู้ว่า
แต่เยอะแต่เยอะแค่ข้างล่างก็เยอะมากแล้วอ่ะ
เห็นเขาบอกว่า
โอ้โห
ใช่
แต่มีกางเกงอะไรกางเกงเสื้อใช่ไหม
เออกางเกงก็น่ารัก
กางเกง
photobook ขายป่ะ
photobook
ที่หน้างาน
merchandise ใช่ไหมคะ
photobook ด้วยตามที่เราประกาศไปเลย
อ้าโอเค
อ๋ออุ้ยหลายอย่างหลากหลายก็มาจับมาจองกันได้
เลิศเลิศเลิศ
ก็น่าจะ limited ไม่น่าจะมีอีกแล้ว
ไม่ทำแล้วใช่ไหมคะ
ใช
เราไม่ขายหน้างานลืมไปเรามี
่
pre-order ก่อนแล้วไปรับ
อ๋อ
อ๋อเอาเหรอเอาเหรอ
อ๋อโอเค only pre-order oh wow
อ๋อคือไปพี่ อ๋องั้นแสดงว่าทุกคนสามารถ pre-order ได้ตอนนี้แล้วก็ไปรับที่หน้างาน อ๋อโอเคเอ้ยเลิศนะ
เพราะว่าเราลดการแออัดของ
อ่ะโอเค
การซื้อของ
อืมดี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 
ก็ดีจะได้แบบแถวไม่ยาวทุกคนจะได้ไม่แบบเออไม่วุ่นวาย
ถูก ถูกจะได้ไปตักไข่กันนะคะใบละเท่าไหร่แม่ 80 บาท
อ๋อตักไข่80 บาท
ก็ไม่รู้ว่าเผื่อเราจะได้ของรางวัลใหญ่
อ่ะใช่
ฮะโดย 80 บาท
เช่น bubble milk tea
ใช่อาจจะได้ดู
ใช่
final แบบ
ถ้าใครไม่แบบรางวัลใหญ่ไม่ได้รางวัลรองมาก็คือมีสิทธิ์ซื้อ EP Final กับ มีสิทธิ์ซื้อ
<laughs> ซื้ออะไรนะ
EP Final ก็คือแบบคุณจะเป็นคนแรกที่จะได้เข้าไปซื้อ
อ๋อก่อนใครเหรอ
โอ้ย
อุ้ยเลิศนะ
จริงเหรอ
ใช่
เลิศ
แบบไม่ต้องต่อคิวเหรอะคะ
ใช่แบบไม่ต้องต่อคิวเลยคือคุณจะเอาที่ตรงไหนมุมไหน
ดีจัง
อ๋อหน้าเวทีอย่างงี้ซื้อได้ไหม
ก็เลือกมาได้เลย ได้
บนเวทีอย่างนี้ซื้อได้ไหมคะ
หลังเวทีอย่างงี้ซื้อได้ไหม
เออซื้อเพื่อ
หลอกเล
เอ่อ
น ไม่มีสาระอะไรเลยจ้ะ
อืม
แล้ววันที่13เข้างานตอนกี่โมง
อ่ะ 3 โมง
ใช่
ก็เดินทางง่ายๆ สะดวกมันมี BTS มีที่
ไม่ดึกเนอะไม่ดึกเนอะ
มันเป็น BTS หรืออะไรนะตรงนั้น
อ๋อ
เป็น
MRT หรือ
MRT
เป็น MRT ถ้าใครแบบไม่ได้ขับรถมาก็ MRT ได้มันมีทางเข้ามันมีทางเชื่อม
อ่ะ
ต้อง
ง่ายๆเดินทางง่าย
แล้ววันนี้6 โมงเราประกาศผู้โชคดี ที่จะได้รับ photo group 2 ต่อ 1ด้วย
อ๋อเหรอคะอ๋อ
รอโอเคเดี๋ยวรอลุ้นกันว่าใครจะเป็นรัก
โอเครอลุ้นรอลุ้นแล้วก็วันนี้มีปล่อย
อ่ะ แล้ววันนี้เราจะซ้อมกันกี่โมงเหรอ
เออยังไง โอ้
มัวแต่มายืนคุย
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขาย MV ก่อนวันนี้ปล่อย MV ตอน10:11
อ๋อโอเค วี เป็นเลขมงคลไง
รู้ป่ะหนูงงมากเลยตอนที่หนูเห็นว่า10:11อะ
ทำไมอะ
เออทำไมต้อง 11
แล้วหนูนึกว่าแบบว่าเอ้ยหรือว่าเดือน11
ไม่ใช
วัน่ที่
10:11
คือมันเป็นวันที่11 เดือน 10ไง
มูเตลู
อ่า
แล้วเราก็เลย 10 11อีกทีนึง
อ๋อ
อ่าเออนั่นแหละไม่มีเหตุผลหรอกประมาณนั้น
อ่า อ่า อ่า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 ทำให้มันมีกิมมิก
ถือว่าแบบ
ใช่
อะไร แค่นั้น
good luck อะไรอย่างงี้ป่ะคะ
เออ
ก็ไม่หรอก
อ๋อ
เออเออแต่ว่า MV เราเป็นไงบ้าง
น่ารักน่ารักมากๆอ่า
เออ เมาส์หน่อยเมาส์เรื่องนี้หน่อย
ยังไงอะทุกคน
เบื้องหลังมาได้ลองเมาส์ดิ
ทุกคนเห็นว่ามันเป็นยังไง
เออ
น่ารัก คือตอน
เราถ่ายกันอยู่ประมาณ
เราถ่ายมัน
3 วันสามวัน
สามวันนะคะวันหนึ่งเป็นวันที่แบบ go around Thailand นะเนาะ
เดี๋ยวเราไทยแลนด์
เอ้ย Bangkok ขอโทษ Bangkok
ไปทั่วไทยเลยวะ
<laughs> มา
โคตรเลิศอะ หนึ่งวันไปทั่วไทยเลยโคตรเลิศ
go around Bangkok ค่ะก็
นั่งทุกๆนั่ง
I like the tuk tuk
ทุกๆแล้วก็ไปไหนนะไปนั่ง
I like the tuk tuk สบายค่ะ tuk tuk
ใน
เรือ
ไปนั่งเรือ
MV มากเลย
โอ้มันร้อนมาก
เย็น อากาศบ้านเกิด
ร้อนมาก ค่ะก็เริ่มต้นที่
วัด
วัด
วัดใช่ค่ะวัดสวยมากค่ะ
<laughs> มีอะไรไหนเล่า
น้องเบคเป็นลม
ได้ข่าวว่าหนูสู้มากเลย
หนูเป็นลมอะค่ะ
น้องเบคเป็นลม นี่เดินออกมากินไอติมใช่ปะแล้วแบบว่าบอกว่าเบคเบคออกไปกินไอติมกันจะได้เย็นเย็น ไม่ไม่เลย หนู
สักพักไปนั่งใน
หนูไม่ไหวแล้วรอที่รถ ร้อนร้อนเกินใช่
เออร้อนร้อนมากมันแบบ มัน heat อะวันนั้นมัน heat มากๆอะค่ะ
อืม แต่ถ้าไปตอนเช้าเลยอ่ะจะสวยกับตอนที่ตอนเย็นเลยอ่ะจะสวยแล้วก็ไม่อากาศไม่ร้อนจ๋าขนาดนั้น่
อืม ใช
แล้วก็ไป
แล้วก็ไป ตุกตุกปะตุกตุกต่อปะคะ
อืม
ใช่ไหม
ตุกตุกแล้วก็ไป
ตุกตุกสนุก
ไปเรือ
ไปแบบวนเล่นอะ
อืมตุกตุกเหมือนไปนั่ง
หมดเลย
ไม่ค่อยได้นั่งอะโอ
นั่งรถเล่น ใช่อะไรใหม่ๆ
้
sightseeing เหรอ
มาใช่
sightseeing อ่ะ
แบบสนุกดีเหมือนนั่งแล้วก็ให้เขาดูเมืองดูเมืองดูเมือง
ใช่แล้วก็ไปโอ้ไปทาน lunch afternoon tea จำได้ปะใช่ไหมคะที่เราไปนั่งทานกันอะที่ร้านอะเออที่มีเออที่ดู
ที่ดูเมนูไงมีที่ดูเมนูแล้วก็ยก
อ๋อ
เอ็นเออที่
อ๋ออ๋ออ๋อโอ้อร่อยอร่อยอร่อยอันนั้นอร่อย
กิน coconut อะแล้วก็กิน
อืมใช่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 กินข้าวกินข้าว
หมูอร่อย pork ปะ pork something อร่อยอะจำได้
พอ อ่า แล้วก็อะไรนะแล้วก็ตอนเย็นไปกินบนเรือ
ตอนเย็น ตอนเย็นไปเรือ
อืมอันนี้น้องฟินก็แย่เหมือนกันเป็น
เรือก็
ตอนเช้าเป็นน้องบิ๊ก
ตอนเช้าน้องเบคตอนเย็นของฟีนน้องฟีนก็อยู่บนเรือเหมือนกัน
ตอนดึกเป็นน้องฟีน
คือแบบเรือมันไม่เขาเรียกอะไรอะมันแบบ
มันโคลงปะ
มัน คือมันตอนไม่ใช่คือตอนมันยังไม่ได้ land เพื่อที่จะไปตามน้ำอ่ะมันจะมันอยู่นิ่งๆกับที่แล้วมันจะเป็นอย่างนี้
อืม มันอย่างเงี้ย
มันโคลง
แต่พอมัน land ปุ๊บมันแบบเออมัน smooth มันสวยมันอะไรก็ว่าจริง
มันเออเออโอเค ใช่ แต่พอมันนิ่งๆอ่ะมันอะ
อืม
เกรงเกรงเกร่ง
ๆใช อาจจะเกิดอาการเวียนหัวนิดนึงแต่ว่าผ่านมาได้ด้วยดีเพราะว่าตอ่นที่มันขับไปเรื่อยๆแล้วมันสวย
ใช ก็โอเค อาหารอร่อยมากบนเรือ
ใช่แล้วก็สวยมากข้างทางก็ไม่เคยเห็นนี่เป็นครั้งแรกเลยมั้งที่ไปทำอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วรู้สึกว่าเออข้างทางของกรุงเทพก็สวยเหมือนกันตอนกลางคืนสวยมากค่ะ
สวยมาก
ไฟตามเอเชียทีตามอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่แบบ
ใช่ สวยมากเลย
ถ้าใครมีเวลาก็ลองไปดูแบบรู้สึกว่าสนุกมาก
ใช่ แล้วก็อีกสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือไปนวดค่ะ
อุ้ยของชอบเลยใช่ไหม
มาประเทศไทยนะมาประเทศไทยต้องนวดนะทุกคนเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่
อืม
เวลาฟินไปต่างประเทศใช่ป่ะจะชอบไปสปาชอบไปนวดที่อื่นอะไรเงี้ยสุดท้ายอ่ะจะคิดถึงเมืองไทยเพราะว่าคุณป้าคุณพี่อะไรเงี้ย
อ่าใช่ใช่ใช่
อู้ทำถึงสุด
มี SMS มาถามว่า
ค่ะ
ๆว่า
ชุดร้านนวดอ่ะชุดพนักงานอ่ะ
โอ้โหจัดเต็มม
เซตหรือเปล่า
ไม่เซตพี่สาวร้านนั้นเป็นอย่างนั้นจริงๆตอนเห็นปุ๊บ
าก สวยมากค่ะ
หนูถามจริงนะพี่ใส่ชุดนี้นวดใช่ไหมคะ
ใส่ทุกวันใช่ไหมคะ
ใส่ทุกวันค่ะโอ้เลิศเหมือนกันนะสแมนแตนสุด
จริง
นึกว่าแบบเอ็กซ์ต้าประกอบซีนชุด
ๆไม่เลย
ไม่ใช
ใหญ่มาก
่เป็นชุดที่เขาใส่ในทุกๆวัน
เวอร์มากสวยมากแต่ว่า
จริงๆจริงค่ะ
ทุกคนที่มานะต้องประทับใจกับ ความสวยของชุดแล้วก็น้ำหนักมือพี่เขาก็ดี
จริง
อืม
เราอยากนวดต่อเนาะแต่ว่าเราต้องไปถ่ายต่อ
เราไปถ่ายเลยต่อนะวันนั้น
วันนั้นเราไปถ่าย
อ๋อลายซิงค์ลายซิงค์
ลายซิงลายซิง
ลายซิงค์เป็นไงบ้างชุด
อะไรสิงเออใช่ทุกคนลอง
ชุดเชิ้ต เราไปถ่ายนี่นะสถานที่ที่ถ่ายปิ่นภักดิ์
ปิ่นภักดิ์ใช่เรากลับไปที่บ้านเราเกวียน
เรามี
ตำหนักอะไรนะตำหนัก
ตำหนักบัว
ตำหนักบัวแล้วก็มี
บัวใช่
ที่บ้าน
พวกอันนี้ด้วยขนมหวานอ่ะ
อ๋ออ๋อใช่เอ้ยชอบสีนั้นชอบ
เออไปกินสะบัด
เบกกี้เบกกี้ชอบขนมไทยเบกกี้ชอบขนมชั้น
ลูกชุบ
รูปชุบใช่
อืมอืม
พี่ฟินชอบอะไร
พี่ฟินชอบ
อันที่ ลืมชื่อว่ะ
ทอง
ไม่ใช่ชอบขนมน้ำดอกไม้
อ๋อ
กับขนมชั้นแต่วันนั้นมันไม่หวานมากก็เลยกินได้
ฉัน <laughs> แต่เรากินเยอะอยู่นะ
ใช่อืมแต่กินเยอะ
มีคนถามมาว่าที่ดมกันในร้านนวดอ่ะที่ต้องเอาหน้าใกล้กันแล้วก็ดมอ่ะคือดมอะไร
<laughs> อืม
น้ำมันน้ำมัน
ดมน้ำมัน
น้ำมัน
กำลังเลือกอยู่
น้ำมันหอมระเหยไงที่มันเวลาจะต้องไปสปาแล้วเขาจะใช้น้ำมันนวดอ่ะ
ใช
เราต้องดมว่าเอ๊ะจะชอบกลิ่นไหนอะไร
่ ใช่
มันมีหลากหลายกลิ่นเผื่อใครยังไม่เคยไปลองนวดเนี่ยก็ลองดูในไทยเนี่ยมันเลิศสุดแล้วคุณพี่
หอมหอมหอม ใช่ค่ะ
จริง ตัวแม่วงการนวด
อยู่แล้ว
confirm
ถูกต้อง
อืม
อยากเปิดร้านนวดเวอร์ แล้วแบบ เจ๊งเพราะว่านวดอยู่คนเดียว
นวด
เอ้า
เปิดเพื่อตัวเอง
ไม่ได้กำไรตั้งหวังเจ๊ง
เปิดเองโอเค
ใช่
เออ
มีคำถามจากทางบ้านไหม
ไม่เห็นเลยค่ะ
เออเราไม่ได้ดูเลยคำถาม
คำถามจากทางบ้านถามว่าจะโชว์ซ้อมโชว์เมื่อไหร่
จะโชว์ได้
คำถาม
หยุด
หรือยัง
ใช่
พูด
จะหยุด
แล้วก็ไปซ้อม
หยุดพูด
เดี๋ยวจะเออเรามีท่าเต้น
เออมันก็
เออแล้วเต้นว่าไงเต้นว่าไงมั่ง นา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 
ได้ข่าวว่ามีงาน เออ
นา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 
ทำดีๆเป็นดารา
ไม่เคยมีใคร
ทำดีๆเป็นดารา
ฮะ
<laughs>
ขนมจ้ะ
เออ
ขนมหวานมากค่ะ
เออ ไหนได้ข่าวว่าวันนั้นจะมี perform ทีวีด้วยไหม
มีด้วยก็จะได้เห็น
มี เป็นครั้งแรกที่เราจะได้
ครั้งแรก
perform
ใช่เพราะว่า
ต่อ หน้าทุกคน
ทุกคนได้เห็นในอันนั้นแล้วไงรายการ T-Pop แต่ว่าอันนี้จะเป็นครั้งแรกที่คุณจะได้ไม่เห็นเราตัวเป็นๆกับตาแต่จริงๆแล้วเป็น
ทีพ็อปใช่
AI
แต่ตอน T-pop นี่คือถือว่าบอกปะถือว่าแบบยัง soft
บอกแปลว่าอะไรคะ
บอก
เบาะเบาะหมายถึงที่นั่งอะ
แป้ง
เอ้ย
เบาะเบาะ
บอก
บอกแปลว่า
เบาะเบาะนะ
simple simple แบบ
บอก อ่า
ไม่มีอะไรหวือหวาหวือหวา
มันก็ simple
ใช
แต่มันก็
่
ไม่เดี๋ยวเรามีท่าเต้นมอกว่านั้นนิดนิดนึงนิดนึงแต่อย่ามองมากๆจริงๆอันนี้พูดจริงจากใจ
นิดนึงค่ะนิดนึง ใช
อย่ามองมากอย่าคาดหวัง
่
มีนิดนึงแต่อย่ามองมาก
ทุกคนจะเอาไปเต้น challenge ไหม
ๆใช
เออเนี่ยมัน่เห็นมีอันนี้ด้วยปะในวีอ่ะ
อุ้ยไม่เห็นนิ้วก้อยหนู
ชีวิตใช่ชีวิตฉันมีเธออย่างงี้
ชีฉันมีเธอ
เออ เออ
เอออย่าพูดซ้ำนิ้วก้อยน้อง เออเข้าใจไหมทุกคนอ่ะ
ตอนแรกไม่มีใครสังเกตนะ
ชอบเนี่ย
เออตอนนี้
ตอนนี้สังเกตแล้ว
จริง
ชีวิตฉันมีเธอ
เออ สั่นเลยวี วันนั้นติ้นสั่นเลย
มีคนถามว่าก้านกล้วยกับชบาแก้วจะมาไหมคะ
มีอะไร
เออมาไหมงานนี้
ก็ต้องมาอยู่แล้ว
คนไหน หยอกก็ต้องไปดูสิ
ใช่
ก็ต้องไปดูเผื่อ
อยากรู้ก็ต้องมาค่ะ
บอกเลยว่างานนี้เหนือตั้งแต่ซุ้มทางเข้าแล้วนะ
ใช่ค่ะธีม is a เหนือ
คือแบบ เหนือเลย
เป็นเหนือหรือว่าเหนือเหนือธรรมชาติเหนืออะไรเหนือออกเป็นเหนือ
ธีม is a เหนือ
เหนือภาคเหนือ
ใส่ชุดชาวเหนือแล้วมั้งเราอะนะ
ต้องใส่
เออ
ใส่ใส่ใส่ไหม
ปักปิ่นมาด้วยนะ
เออเป็นมาด้วยเนาะ
แล้วก็แบบใส่ชุดแบบชุดไทยชุดอะไรอย่างเงี้ยเผื่อมาลำด้วยกัน
อ่าใช่
มีอะไรอีก
ไหนไหนไหนพวกเรามองไม่เห็น
โซฟามาหรือเปล่าโซฟา
โซฟา
EP นี้ไม่ได้มา
โซฟาอยู่บ้านค่ะ
โซฟา EP นี้ไม่มีค่ะ
โซฟาอยู่บ้านตำหนักสน
แต่ว่าให้ขับรถมาดีกว่า EP นี้ขับรถต้องขับรถใช่ต้องขับรถมาเพราะว่า
โอ้ย ขับรถเหรอ
ต้องขับรถจ้ะ
แต่ EP นี้เรามีตัวละครใหม่ด้วยใช่ปะ
ใช
พี่
่
เจ้าเมืองรามใช่ปะ
เฮงไง มีพี่เฮง
เจ้าเมืองราม
กับพี
แค่ teaser ก็
กับน้องแท็กแล้ว
่ รัด
เอาเรื่อง
ก็พี่รัดแก้ว
เก้า รัดเก้า
teaser
เก้าขอโทษ
ตัวอย่างตอนต่อไปอ่ะ
อ่ะฮะ
เอาเรื่องแล้วนะใช่ไหม
หืม
จำได้ปะ
EP นี้ไม่เท่าไหร่
เอาเหรอ
EP ต่อไปค่ะ
EP นี้สนุก EP เนี้ยไลท์ๆแบบดูง่ายๆสบายๆมาเสพความเป็นภาคเหนืออย่างเดียวได้เลยแต่
ใช่
EP หน้าเตรียมหัวใจไว้ดีแบบ EP ไหนนะ
เอ
EP 10
อ F สอง12คือ
12
โอ้เจ็บปวดอ่ะมันคือซีน
หยุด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 เดี๋ยวเราอยากให้ดู EP นี้ก่อน
อ่ะโอเค
แล้วจะมีความสุขไปกับเขาก่อน
อ่ะ
มาดื่มด่ำความสุขกันไปกันก่อน
ความสุขสุดท้าย
ดื่มดื่มอุ้ยพูดแรงอ่ะ
โอ้โหความสุขสุดท้ายเลยเหรอ
พูดแรงอ่ะ ใครมันจะได้ทำใจได้อ่ะ
เนี่ยก็ให้เก็บความสุขเยอะๆใน EP นี้
ใช่ก็มีความสุขกันเยอะๆตอน EP นี้มีความสุขแน่นอนเพราะว่ามันเจอกับพวกเราด้วย
น่ารักน่ารักมากๆใช่
ใช่เป็น EP พิเศษอะไรว่า
ต้อง
มีอะไรอีกเราลืมอันไหนอีกไหม
ไม่ลืมนะ
ไหนคำถามจากทางบ้านเป็นยังไงคุณแม่
คำถามจากทางบ้านมาบอกว่าเบกกี้อู้เหนือให้ฟังหน่อย
อู้เหนือเหรอ
เออ
บ่
บอ
บอก
บ่
เหนือหน่อยพอ
บอ
บ่
บอก
บอบออู้เจ้าเงี้ย
บ่ อย่าให้พูดเลยเดี๋ยวมันจะ spoil เพลงเพราะว่าตอนนี้เหนือที่รู้คือในเพลง
เหนือมีแค่นั้นเลย
บ่
จริงๆจริงๆเขาใบ้เราไม่ใช่หรอเขาก็รู้อยู่แล้วป่ะว่าเราร้องเพลงอะไร
ใช่ไม่แต่แค่ว่ายังไม่รู้ว่าใครได้เพลงไหน
อ๋ออ๋อเหรอ่
ใช
จะ spoil ถ้าเต้นไหม
โอ้โหรู้เลย บอบอเจ้า
บ่บ่
ก็บอกว่าวันนี้คงไม่ได้ดูเต้นแล้วล่ะ
ได้เดี๋ยวเต้นให้ดู
เออ
เออนี่ไงมีคนบอกว่าลืมซ้อมเต้นหรือเปล่าเนี่ย
ท่าไหนคะที่เราซ้อม
ไม่ใช่อันนี้เพลงอะไร
มีท่านี้ด้วยเหรอ มันคือเพลงนี้ปะ
มันคือเพลงเดียวกันปะ
มันคือเพลงนี้เหรอ อ๋อ เออ มันคือเพลงนี้
อ้า
ไม่มี
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเพลงนี้ค่ะ อันนี้ดู TikTok เยอะไปหน่อยค่ะ ตื้อตื้อ
6 EP จบแล้วประกาศเรื่องใหม่เลยนะคะอุ้ยใจเย็น
เออ
อะไรนะคะ
อีก6 EP จบแล้วประกาศเรื่องใหม่เลยไหม รอก่อน
ยังไม่จบเลยค่ะ
รู้ได้ยังไงว่ามีเรื่องใหม่
โอ้ว่าไปเรื่อยพูดไปเรื่อย โอ้
มีอะไรอีกแม่ไหนไหนพูดสิว่าพี่
ฝากงานอีกรอบไหมจบแล้ว
ฝากงานเลย
ฝากงานนะคะ
ฝากงานเลยก็คือมาเจอกันเนาะวันที่ 13 ค่ะสำหรับ
ใช่ครับ
EP นี้ก็ หนูว่าน่าจะเป็น EP ที่ทุกคน ชื่นชอบอะเพราะว่ามันไม่ได้หาดูง่ายๆ
ใช่
แล้วก็ทีมเราก็ทุ่มเทมากกับการถ่ายที่ภาคเหนือ เพราะว่าเราก็ล่งทุนกันไปแบบ
ใช เราไปถึงแพร่เลยค่ะ
แพร่เลย
แล้วก็แต่ละ location ทุกคนก็คือตั้งใจหาตั้งใจถ่ายมากๆสวยมากค่ะ
ของจริง location จริง แล้วก็สวยมาก
แล้วก็ อยากให้มาเก็บความทรงจำด้วยกัน
อืม
ถ้าว่างนะคะ ก็บัตรยังเหลือก็ซื้อได้นะคะ3,000 บาทกับ 1,800 ค่ะ
กับ1,800
แล้วก็ live streaming ก็มีนะคะ
850 บาทซื้อที่ไทยทิกเก็ต
850 อ๋อ Thai Ticket ใช่
ใช่ค่ะ ก็มาเจอกันที่ MCC Hall เดอะมอลล์บางแคนะคะ
ใช่ครับ มาซื้อกันเยอะๆนะ
มาเจอกันก็เป็นอะไรที่ไม่เคยทำทั้งหมดเลย
ใช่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 ใหม่ใหม่มากค่ะ
ทุกอย่างเลย ทุกคนไม่เคยเห็นแน่นอน เพราะว่าภาคเหนือรอเราอยู่นะคะ
Yes
เจอกันค่ะ
alright
ซ้อมต่อแล้วนะคะ
ซ้อมต่อแล้วนะคะซ้อมต่อจริงๆแล้วแบบซ้อมจะไปเต้นจริงๆแล้วค่ะ
บ๊ายบายจ้า เราเต้นอันนี้
แล้วเขา expect จริง
เออ ก็จบไปแล้วนะจ๊ะสำหรับ Live มาดูการซ้อมนะครับผมก็อาจจะได้ยินเสียง <laughs> นะครับผมฝากด้วยนะครับผมกับงาน The Royal Pin Lantern Night Presented by Dreamy Bubble Milk Tea นะครับผม Dreamy Bubble Milk Tea ชานมไข่มุก 3 in 1 Enjoy ทุกโมเมนต์พร้อมดื่มทุกเวลาชงง่ายหายากชานมไข่มุก คือในเนี้ยเขามีไข่มุกต้มสุกมาให้แล้วด้วยเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ใหม่นะจ๊ะ สามารถหาซื้อได้ที่ 7-Eleven Big C Lotus และห้างสรรพสินค้าชั้นนำจ้าา